โรงเรียนวัดม่วงตารศ สำอางค์เจริญผล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐม เขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสริญญา ลานทอง โรงเรียนวัดม่วงตารศ สำอางค์เจริญผล ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการฝึกทักษะด้านอาชีพให้แก่นักเรียน จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยบูรณาการกิจกรรมทักษะอาชีพในรายวิชาการงานของแต่ละชั้น นักเรียนแต่ละชั้นจะได้ฝึกทักษะฝีมือด้านอาชีพตามความต้องการ ความสนใจ และความถนัดของตนเอง โดยพัฒนาทักษะอาชีพจากครูสู่ผู้เรียน โดยโรงเรียนได้บูรณาการการเรียนรู้ในห้องเรียนเข้ากับการฝึกปฏิบัติจริงนอกห้องเรียน มุ่งเน้นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง หรือ Active Learning อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในทุกวันพุธจะมีวิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม มาฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างใกล้ชิด นักเรียนสามารถลงมือทำด้วยตนเอง เรียนรู้กระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน และสัมผัสประสบการณ์ตรงจากอาชีพจริง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดให้มีตลาดนัดอาชีพ และกิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพให้นักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม นักเรียนแต่ละชั้นได้ฝึกปฏิบัติผ่านกระบวนการทำงานที่เป็นขั้นตอน โดยมีครูคอยให้คำแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิด จากการดำเนินกิจกรรม ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนสามารถคว้ารางวัล เหรียญทองในการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ซอฟต์พาวเวอร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐม เขตหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้เผยแพร่ผลงานของนักเรียนจากกิจกรรมตลาดนัดอาชีพ ภายในงาน เอ็ม ที อาร์ Open House สองพันยี่สิบห้า เปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ ซึ่งจัดแสดงผลงานนักเรียนในแต่ละรายวิชา พร้อมทั้งมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือนักเรียน ตามโครงการของแต่ละชั้น ถือเป็นเวทีสำคัญในการประชาสัมพันธ์ผลงาน สร้างความภาคภูมิใจ และเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียน ในการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างต่อเนื่อง